หนูวัดดวงเลยวงให้หางเดียวนะพ่อเนาะ
ครับ
หนู จนเนี่ยเขาไม่ไปกันเลยเขาขึ้นไปขอกันตีหมดเดี๋ยวคุณนู้นไปคุณนี้ไปหนูเข้าดูไม่ได้เลยครับ
ดูไม่ได้เลย เห็น ดูไม่ได้ไม่เห็นล่ะ
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ครับหนูเพิ่งลงมาครับนี่หนูยังไม่ได้ไปหาหลวงพ่อเลย พอให้น้องไปทางนู้นน้องบอกกับน้องว่าไปก่อนนะเดี๋ยวพี่จะแวะบ้านพ่อบอกโชคบอกลาภก่อนพ่อพ่อแม่แม่ครับถ้าหนูเอาไม่อยู่งวดนี้ เพราะว่างวดนี้เขาใช้แต่เงินกันครับมีแต่คนเข้าออกเข้าออกครับ หนูก็เห็นมาที่เห็นมาหนูก็จะมาวงให้บนหางเดียวล่างหางเดียวนะครับ
ใช้ปากกาเขียวแล้ววันนี้ปากกาแดงหมด
หนูเหนื่อยจังเลยครับพ่อครับ
เหนื่อยกินเยอะ
หนูเหนื่อยเหนื่อยคุณไปทำไมกันตั้งเยอะเดี๋ยวก็ขึ้นไปขึ้นไปในนั้นนะครับ
ๆเขาไปขอโชคขอลาภหรอมะ
เขาบอกไปขอเขาจะล็อกหวยครับเขาบอกว่าจะเอาเงินไปช่วย ทางโน้นไม่มีจะกินกันแล้วครับแล้วก็ไปน้ำท่วมอีกครับ เขาบอกเขาจะขอครับน้อยก็จะเอาอยู่หรือไม่อยู่ไม่รู้นะครับงวดนี้ครับ
เราก็ขอเขามั่งเลย
พ่อพ่อแม่แม่ครับถ้าน้อยเอาไม่อยู่อย่าว่าน้อยนะครับน้อยก็เห็นข้างบนมาหางเดียวครับน้อยก็จะให้หางเดียวข้างล่างมันก็อยู่สี่หางอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวน้อยจะวัดดวงเลยวงวงอันเดียวเลยนะพ่อเนาะ
ครับ
ถ้าสองตัวเขาจะว่าน้อยไหมครับ
ไม่ว่าหรอก
แต่มันบอกว่าข้างบนน่ะจะปล่อยข้างล่างมันจะขอครับแต่น้อยก็ไม่รู้ครับ น้อยกลัวอย่างเดียวครับกลัวหวยมันจะบึ้นบึ้นบึ้นนะครับ อย่าง หนูหนูได้ยินข้างบนบางทีว่ามันจะบอกว่าจิตจิตตีอย่างเงี้ยครับมันบอกว่าถ้าจะบึ้นแต่หวยออกวันวันนี้มันค่อยจะบึ้นนะพ่อเนาะ
วันไหนวันศุกร์
ครับคุณมันขึ้นไปเยอะมากเลยครับนี่หนูมายินเลยนะเห็นไหมครับหนูบอกเที่ยงเที่ยง เมื่อวานนี้หนูนัดเมื่อวานนี้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
เมื่อวานหนูก็ขึ้นไปครับ ไปไม่ได้เลยครับไปไม่เห็นเลยเพราะคนขึ้นลงขึ้นลงกันเต็มเลยที่กองฉลากครับหนูก็ไม่รู้ว่าเขาไปทำไมกันเต็มเลยครับ หนูไม่เข้าใจครับ หนูเป็นเด็กหนูไม่รู้หรอกครับว่าคนโตเขาไปทำไมกันครับ ขึ้นเดี๋ยวก็เข้าห้องเดี๋ยวก็ลงครับหนูก็ไม่เห็นครับ นี่หนูรอจนวันนี้นะครับรอจนเนี่ย กี่โมงแล้วหกโมงห้าโมงหกโมงแล้วครับเนี่ย หนูเหนื่อยครับ
หกโมง หกโมงกว่าแล้วนี่
นี่เขายังลงไม่หมดเลยนะครับเขายังอยู่กันอยู่เลยครับเขาคุยกันอยู่อย่างนั้นนะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ พวกพ่อพวกแม่ที่อยู่ทางไกลครับและก็ลุงและก็ป้าที่อยู่ทางไกลๆของน้อยนะครับถ้าน้อยเอาไม่อยู่วันนี้อย่า อย่าด่าอย่าอย่าด่าแล้วอย่า อย่าพึ่งอย่าพึ่งรังเกียจน้อยนะครับดูน้อยไปเรื่อยๆก่อนน้อยจะพยายามให้พ่อให้แม่จนได้นะครับเดี๋ยวงวดนี้น้อยว่าจะขึ้นไปหาหลวงพ่อข้างบนครับว่าทำไมตัวเดียวทำไมเอาไม่อยู่สักทีครับ
ลองขึ้นไปดูเลยไปถามดูดิ
ครับ ให้ผ่านงวดนี้ไปก่อนครับ
เอานมไหมนมยังไม่เอา
หนูกินไม่ไหวแล้วครับหนูเหนื่อยครับ
เอาค่อยๆกินไปก่อน
โอ้ยหนูเหนื่อยแล้วหนูก็กินไม่ได้ครับ ครับหนูไม่เคยเหนื่อยอย่างนี้เลยครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ พวก พวกพวกพ่อแม่ที่อยู่ทางไกลครับที่อยู่ทางเชียงใหม่และก็อยู่ทาง ทางฝั่งลาวครับฝั่งลาวก็ไปไม่ได้แม่มาดูไม่ได้หรอกครับ แล้วก็อยู่ทางเยอรมันครับแล้วก็อยู่ทางเมืองกาญแล้วก็อยู่น่านแล้วก็ ที่อยู่ทางกรุงเทพครับและอยู่ทางสมุทรสาครบึงกาฬแล้วก็อะไรเนาะพ่อ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียครับแล้วก็ที่ ที่อะไรเนาะที่เขานัดว่าจะให้น้อยไปด้วยอะครับ
ในราชบุรี
ที่ ราชบุรีครับพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่ราชบุรีครับถ้าน้อยเอาไม่อยู่พ่อแม่อย่าว่าน้อยนะครับน้อยนี่ต้องหกโมงแล้วครับน้อยไปกันตั้งแต่เมื่อวานก็ไปครับ วันนี้น้อยขึ้นไปตั้งแต่เช้าพร้อมหลวงปู่หลวงตาไปบิณฑบาตครับน้อยก็ไปกับน้อง น้องกุมารที่อยู่ทางไกลครับแล้วก็เพิ่งลงมาเนี่ยครับน้อยเหนื่อยครับเขาเป็นอะไรกันก็ไม่รู้ครับพ่อพ่อแม่แม่ครับเขา ขึ้นลงขึ้นลงกันเต็มเลยครับ แล้วน้อยก็ไม่ค่อยเห็นเลยครับเที่ยวนี้ น้อยไม่ค่อยได้ไปดูเลยครับน้อยได้แต่ยินว่าเขาจะล็อกเลขล่างเลขล่างอะครับหนูน้อยก็ไม่มั่นใจครับว่าน้อยจะเอาอยู่ไหมครับ แต่ข้างบนน้อยเห็นหางเดียวนะครับเดี๋ยวน้อยจะเขียนให้น้อยเห็นไหมอย่างนี้น้อยก็ เขียนให้อย่างนี้ครับ น้อยบอกว่าน้องกุมารพวกนี้เราไปดูกันใหม่ไหมไปตั้งแต่ตีห้าเลยเพื่อ
ไม่ทันแล้วมัน
เพื่อพวกนั้นเขาจะกลับครับพวกนี้ออกแล้วใช่ไหมครับ
อ่า อ่าไปดูใหม่ก็ได้แต่วันนี้ของ
น้อยครับ โอ้ไม่ค่อยติดเลยครับ
ปากกาเดี๋ยวซื้อใหม่มัน มองไม่ค่อยชัด
โอ้ไม่ติดเลยเนาะ
ไม่เป็นไรพอเขียนได้พอ
บุญครับบุญ บุญครับน้อยเห็นหางเดียวนะครับ
เก้า หก
แค่นี้นะครับ
หนึ่ง
ตัดเล่นให้ดีนะครับ ตัวเนี้ยน้อยโกมานะข้างบนนะกลัวเต็มที่เลยครับเนี่ยตัวหกหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ หกหนึ่งก็ต้องหกศูนย์ด้วยนี่
ข้างล่างครับ ล่าง
เก้าหกหนึ่งเก้าหกศูนย์ฮะ ล่างสี่หนึ่ง ห้าเจ็ด เจ็ดหนึ่งไอ้เจ็ดเลย เจ็ดหนึ่ง สี่เจ็ด
โอ้เขียนผิดครับ
เขียนอะไรอ่ะ
สี่เก้าครับ
เอาก็นั่นไหมสี่เก้าก็ได้ไม่เป็นไร
โอ
นั่นแหละเขียนตรงนั้นแหละเขียน้หัวเป็นเลขเก้าอันได้
นี่ครับ
สี่เก้า
ครับ น้อยให้สองห่างได้ไหมพ่อ
ได้ได้ได้วงเลยตัวไหนชอบตัวไหนเน้นตัวไหน เน้นห้าเจ็ด
ครับ ตัวเนี้ยหนูกลัวจะมาเต็มที่นะพ่อนะ เนี่ยครับ
สี่หนึ่ง ห้าเจ็ดกับสี่หนึ่งเน้นสี่เจ็ด
ครับ
ห้าเจ็ดกับสี่หนึ่งล่าง
นี่ครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ
จะมองเห็นไหมนี่
โอ้ยน้อยเพิ่งลงมามันมืดครับนี่
อ้าวไม่เป็นไรไม่เป็นไรเห็นอยู่
นี่ครับวันที่หนึ่งเดือนแปดหกแปดครับน้อย บุญน้อยให้เก้าหกหนึ่งครับ
บน
น้อยให้เก้าหกหนึ่ง
แต่อย่าลืมศูนย์ด้วยนะกันนะ
หกหนึ่งแต่หนูเห็นเขาเขียนไม่หกหนึ่งหกหนึ่งหกสี่ครับ ข้างบนนะครับหนูเห็นเขาอย่างนั้นนะครับ
หกหนึ่งหกสี่
ครับ แต่หนู หนูมั่นใจตัวนี้มาครับก็ตัดเล่นด้วยครับแต่ข้างบนน่ะหนูเห็นเขา เขาเขาเขียนว่าอีกตัวปลายๆอะครับหนูเห็นเป็นหกสี่ครับ
อ๋อหกหนึ่งกับหกสี่เนาะ
ครับ แล้วล่างครับอยู่สี่ตัวอยู่อย่างเก่านะครับแต่เขาเปลี่ยนแล้วครับเขา มีล่างมีสี่หนึ่งห้าเจ็ด
เจ็ด
แล้วก็
ห้าหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งครับ
เจ็ดหนึ่ง
แล้วก็สี่เจ็ดครับสี่เก้าครับสี่เก้าครับเขาไว้อย่างเงี้ยนะครับแต่เขาบอกว่า
สี่เก้าสี่เก้า สี่เก้า แต่วงสองหาง
ครับหนูขอวงสองหางครับเขาบอกว่าเขาจะล็อกเลขกลางครับแต่บุญเขาจะปล่อยครับ
วง วงสี่หนึ่งกับห้าเจ็ด
ครับหนูวงสี่หนึ่งกับห้าเจ็ดแต่หนูมั่นใจอยู่ออกห้าเจ็ดก็จะมาออกเจ็ดหนึ่งครับ หนูมั่นใจอยู่อย่างเงี้ยครับถ้ามันไม่ออกสี่หนึ่งห้าเจ็ดมันก็จะหนีมาเจ็ดหนึ่งเลยครับ
ครับ
เนี่ยครับ ตัวสี่หนึ่งเนี่ยครับถ้ามันไม่ออกนะพ่อนะ
ครับ
มันจะหลบมานี่เลยครับเนี่ยครับ
เจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งเลยครับ หนูให้แค่นี้นะครับ
ครับ
หนูเหนื่อยครับหนูไม่ไหวแล้วเดี๋ยวหนูไปหาหลวงพ่อ มืดครับวันนี้หนูต้องโดนหลวงพ่อตีแน่เลยครับหนูมามืดครับพ่อพ่อแม่แม่ถ้าหนูเอาไม่อยู่
ไม่ตีหรอกไม่ตีหรอกหลวงพ่อไม่ตีหรอก
อย่าอย่าตีหนูนะครับแล้วอย่าเพิ่งทิ้งหนูนะครับเดี๋ยวหนูจะขึ้นไปใหม่ครับว่า ไปหาหลวงพ่อครับว่า
อันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะในโค้งสุดท้ายนะ
ครับ โค้งสุดท้ายครับ
กุ
เพราะว่าหนูจะไปถามเขาว่าหนูผิดทางไหนครับที่ทำไม่ถูกตอนนี้เอาหวยไม่อยู่เลยครับ ไม่หนูอยากได้มาสามตัวอยากมาสามตัวกงกงสองตัวกงกงไม่ต้องกลับเนาะพ่อเนาะ
ครับ
หนูอยากได้อย่างนั้นครับหนูอยากมาช่วยพ่อช่วยแม่นี่เมื่อวานหนูก็ไปลงมาไม่ได้วันนี้ก็ไปตั้งแต่พระบิณฑบาตนะครับเนี่ยลงมาจนหกโมงครับน้อยเหนื่อยครับน้อยได้ยินว่าเขาจะปล่อยข้างบนครับแต่ข้างล่างอะครับ เขาจะล็อกข้างล่างครับเขาไม่รู้มีแต่คนขึ้นลงขึ้นลงกันเต็มเลยครับ เที่ยวนี้หนูไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับพ่อพ่อแม่แม่ครับ หนูอยากให้พ่อพ่อแม่แม่อย่าซื้อเยอะนะครับหนูขอร้องครับหนูบอกไม่มั่นใจก็ไม่มั่นใจเนาะพ่อเนาะ
ครับ
ก็ซื้อสักตัวละห้าร้อยหกร้อยก็ได้ครับ เพราะหนูไม่มั่นใจครับ เพราะเขาบอกว่าจะล็อกล่างครับเขาขอไปไหนก็ไม่รู้เนาะพ่อเนาะ
ครับ
ขึ้นลงขึ้นลงกันเต็มแต่ข้างบนเขาบอกว่าจะปล่อยแต่ข้างล่างเขาจะขอล็อกครับล็อกไม่ให้ออกครับ